สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับกลุ่มสาระวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โดยคุณครูวรรณภาช้างจวงค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการหาค่าประมาณผลลัพธ์ของการคูณ และการหารของทศนิยมในชั่วโมงที่สามกันนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ นักเรียนสามารถหาค่าประมาณของผลลัพธ์ของการคูณ และการหารของทศนิยมได้ การหาค่าประมาณของผลลัพธ์ของการคูณและการหารทศนิยม เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ในตัวอย่างเขาให้เราหาผลคูณของ สี่ คูณ สองจุดห้าเจ็ดสาม นะคะ โดยให้หาค่าประมาณของผลคูณเป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งค่ะ เราก็จะแสดงวิธีทำเลยนะคะ ในโจทย์นะคะ เราก็จะแปลง สองจุดห้าเจ็ดสาม นะคะ ให้เป็นเศษส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นทศนิยมเป็นทศนิยม สาม ตำแหน่ง ส่วนก็จะเท่ากับ หนึ่งพัน นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำจำนวนนับคูณเข้ากับตัวเศษนะคะ ส่วนตัวส่วนคงเดิมนะคะ ผลคูณที่ได้นะคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองร้อยเก้าสิบสอง นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาเปลี่ยนเป็นทศนิยมนะคะ ส่วนเป็น หนึ่งพัน นะคะ ทศนิยมก็ต้องเป็น สาม ตำแหน่งถูกต้องไหมคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะนำผลลัพธ์ตัวนี้นะคะ ไปหาค่าประมาณเป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบจุดสาม นะคะ ต่อไปนะคะ หาผลคูณของ หนึ่งจุดสองสาม นะคะ คูณ หนึ่งจุดสี่ ให้หาค่าประมาณของผลคูณเป็นจำนวนเต็มค่ะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เราจะแปลงทศนิยมให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำเศษคูณเศษแล้วก็ส่วนคูณส่วนนะคะ ได้เท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ส่วน หนึ่งพัน แล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นทศนิยมนะคะ ส่วนเป็น หนึ่งพัน ให้นึกถึงทศนิยม สาม ตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดสองสอง นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มนะคะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มก็จะมีค่าเท่ากับ สอง ค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่สามนะคะ แปดจุดศูนย์เจ็ดหก หาร สิบสอง นะคะ ค่าประมาณของผลหารนะคะ เป็นทศนิยม สอง ตำแหน่ง เราก็จะตั้งหารยาวนะคะ ให้นักเรียนสังเกตดูนะคะ ถ้าตัวหารเป็นจำนวนเต็ม สอง หลัก เราจะตั้งหารยาวนะคะ เราก็ดำเนินการหารไปตามปกติได้เลยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ครูเคยยกตัวอย่างข้อนี้ให้ดูแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นครูจะให้นักเรียนดูวิธีการหารไปเรื่อยๆนะคะ ผลหารที่ได้นะคะ ก็จะได้ค่าประมาณนะคะ เป็นทศนิยม สอง ตำแหน่ง ได้เท่ากับ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะคะ ตรงนี้ให้นักเรียนทำการหารยาวตามปกติได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวหารที่เป็นจำนวนเต็ม หนึ่ง หลักนะคะ คุณครูเคยบอกไปแล้วเนาะว่าให้นักเรียนทำการหารสั้นใช่ไหมลูก อ่า เรามาดูนะคะ ถ้าเป็นตัวหารที่เป็นหลักเดียวนะคะ เราจะตั้งหารสั้นนะคะ แปดจุดห้าหกห้า หารด้วย สาม นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ สองจุดแปดห้าห้า นะคะ ในข้อนี้เขาให้เราหาค่าประมาณนะคะ ของผลหารเป็นจำนวนเต็มนะคะ เราก็แสดงวิธีการหาค่าประมาณเลยนะคะ ได้เท่ากับ สาม นะคะ ดังนั้น แปดจุดห้าหกห้า นะคะ หาร สาม มีค่าประมาณ สาม ค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ หกสิบเจ็ด เลยนะคะ อ่า เรามาดูข้อที่หนึ่งกันก่อนนะคะลูก อ่า พร้อมหรือยังคะ เดี๋ยวเรามาทำข้อหนึ่งไปพร้อมๆกันเลยนะคะลูกนะ อันดับแรกนะคะ โจทย์เขากำหนดอะไรมาให้คะลูก โจทย์กำหนด สองจุดสาม คูณ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ใช่ไหมคะ อันดับแรกเนาะ เราก็ลอกโจทย์ลงไปก่อนนะคะ สองจุดสาม นะคะ คูณ หนึ่งจุดหนึ่งแปด นะคะ เราก็จะใส่เครื่องหมายเท่ากับนะคะ เท่ากับ อันดับแรกเราจะต้องแปลงทศนิยมนะคะ เราจะแปลงทศนิยมให้เป็นเศษส่วนก่อนเนาะ ยี่สิบสาม อ่ะ สองจุดสาม นะคะ แปลงเป็นเศษส่วนได้เท่ากับ ยี่สิบสาม ส่วนด้วยเท่าไหร่ลูก จำได้ไหมคะ ยี่สิบสาม เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเปลี่ยนเป็นเศษส่วนก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบสาม ส่วน สิบ เนาะ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนึกถึง ศูนย์ หนึ่งตัวนะคะ ก็จะได้ค่าเท่ากับ ยี่สิบสาม ส่วน สิบ นะคะ คูณด้วย หนึ่งร้อย นะคะ ตัดจุดทศนิยมออกเนาะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบแปด นะคะ ส่วน ส่วนเท่าไหร่คะลูก อ่า ทศนิยม สองตำแหน่งให้นึกถึง ทศนิยม สองตำแหน่งให้นึกถึง ส่วนที่เป็น หนึ่งร้อย นะคะ เทคนิคในการจำทศนิยม สองตำแหน่งนึกถึง ศูนย์ สองตัว เพราะฉะนั้นถ้านึกถึง ศูนย์ สองตัว ทศนิยมก็จะเป็น หนึ่งร้อย อ่า ส่วนนะคะ คุณครูพูดผิดเนาะ ส่วนก็จะเป็น หนึ่งร้อย นะคะ เมื่ออยู่ในรูปของการคูณเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำยังไงต่อคะ อ่า เราก็จะนำเศษคูณเศษนะคะ แล้วก็ส่วนคูณส่วนนะคะลูก เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนก็จะได้ค่าเท่ากับ ยี่สิบสาม คูณ หนึ่งร้อยสิบแปด คูณหนึ่งร้อยสิบแปดส่วนด้วย อ่า เขียนส่วนก่อนเนาะ ส่วนด้วย สิบ คูณ หนึ่งร้อย นะคะ ก็จะมีค่าเท่าไหร่คะลูก ลองช่วยกันคิดสิ ยี่สิบสามคูณหนึ่งร้อยสิบแปด ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ก็จะได้ค่าเท่ากับ สองพัน เจ็ดร้อย สิบสี่ ถูกต้องไหมคะ ใครที่คิดตามคุณครูนักเรียนดูนะคะ ถูกไหม อ่า ส่วนด้วย หนึ่งพัน อ่อ สิบคูณหนึ่งร้อยนะคะ สิบคูณหนึ่งร้อย ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน เนาะ เสร็จแล้วอันดับต่อไปทำยังไงคะลูก เราก็ต้องแปลง เศษส่วนนะคะ ให้เป็นจุดทศนิยม ถูกต้องไหมคะ อ่า สองพันเจ็ดร้อยสิบสี่ ส่วนด้วย หนึ่งพัน เราจะต้องนึกถึงทศนิยมกี่ตำแหน่งคะลูก อ่า เราก็ต้องนึกถึงทศนิยม สามตำแหน่ง ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะ แปลงเป็นทศนิยม สามตำแหน่งได้เท่ากับ สองจุด เจ็ด หนึ่งสี่ อ่า ต่อไปนะคะ ในโจทย์เขาบอกว่า เขาให้เราหาค่าประมาณนะคะ ให้นำผลลัพธ์ที่เราได้เนี่ย หาค่าประมาณเป็น จำนวนเต็มนะคะ แล้วก็เป็นทศนิยม หนึ่งตำแหน่งกับ สองตำแหน่ง ถูกต้องไหมคะ อ่ะ เราก็จะ นำ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ก็คือ สองจุด เจ็ด หนึ่งสี่ นะคะ มาหาค่า ประมาณนะคะ เป็นจำนวนเต็มนะคะ เพราะฉะนั้น สองจุด เจ็ดหนึ่งสี่ นะคะ ก็จะมีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม เท่าไหร่คะลูก อ่า ถ้าเราหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มเนี่ยลูก เราก็จะดูที่ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งใช่ไหมคะ ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ยเป็นเจ็ด นะคะ ถอยหลังมาหนึ่งตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเป็นเจ็ดนะคะ ตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าจะต้องเพิ่มขึ้นหนึ่ง ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มของ สองจุดเจ็ดหนึ่งสี่ ก็จะมีค่าเท่ากับ สาม ถูกต้องไหมคะลูก โอเคเนาะ ต่อไปเขาให้เรานำผลลัพธ์ ไปหาค่าประมาณ เป็นทศนิยม หนึ่งตำแหน่งนะคะ เราก็ เขียนผลลัพธ์เราลงมาก่อน นะคะ เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ สองจุดเจ็ดหนึ่งสี่ ก็จะมีค่าประมาณเป็นทศนิยม หนึ่งตำแหน่งนะคะ เวลาเราจะมองค่าประมาณทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเราจะต้อง ถอยหลังไปนะคะ หนึ่งตำแหน่งถูกต้องไหมคะ เราก็ต้องไปมองตัวเลขใน ตำแหน่งที่สอง เพราะฉะนั้นตัวเลขในตำแหน่งที่สองเป็นเลขหนึ่ง ก็จะอยู่ในกรณีที่หนึ่งนะคะ ก็คือตัวหน้าจะคงเดิมถูกต้องไหมคะลูก เพราะฉะนั้นตัวหน้าคงเดิมก็จะมีค่าเท่ากับ สองจุด เจ็ด นั่นเองนะคะ ต่อไป ให้หาค่าประมาณผลลัพธ์เป็น ทศนิยม สองตำแหน่งบ้างนะคะ ให้หาค่าประมาณเป็นทศนิยม สองตำแหน่ง เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะดู สองตำแหน่งเราก็ต้องถอยหลังไปอีกตำแหน่งหนึ่ง ก็คือตำแหน่งที่สาม ก็จะไปเจอกับเลขสี่ ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเลขสี่อยู่ในกรณีที่หนึ่ง ก็คือตัวหน้าจะคงเดิม เพราะฉะนั้น เราก็จะตอบได้เลยนะคะ ก็จะได้ค่าเท่ากับ สองจุด เจ็ดหนึ่ง นะคะ เป็นคำตอบ ต่อไปเราก็เขียนสรุปด้านล่างเนาะ ตอบตอบ เราก็จะนำคำตอบที่เราได้ทั้ง สามคำตอบนะคะ ที่เราหาค่าประมาณผลลัพธ์ได้นะคะ มาเขียนเป็น คำตอบนะคะ ให้นักเรียนเขียนเป็นตัวเลขไทยเนาะ คำตอบแรกที่เป็นจำนวนเต็มนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ สาม ถูกต้องไหมคะ อ่า คำตอบที่สอง ใส่ลูกน้ำขั้นนิดนึงนะคะ คำตอบที่สองก็คือ สองจุดเจ็ด ถูกต้องไหมลูก ต่อไป คำตอบที่สามก็คือค่าประมาณใกล้เคียงทศนิยม สองตำแหน่งนะคะ ก็จะได้ค่าเท่ากับ สองจุด เจ็ดหนึ่ง ถูกต้องไหมคะ อ่ะ เวลานักเรียนแสดงวิธีทำนะคะ นักเรียนก็ ต้องทำแบบนี้นะคะ อ่ะ จะเหลืออีกข้อหนึ่งเนาะในข้อที่สองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะ ให้ นักเรียนนะคะ ลองทำแบบ ฝึกหัดนะคะ ในข้อที่สองด้วยตัวเองนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียน ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ ส่งรูปที่นักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ส่งมาที่คุณครูนะคะ ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวคุณครูได้เลยนะคะ โอเคเนาะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ ขอจบนะคะ ใน เนื้อหาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ